สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SpS Channel นะคะ กับช่วง Stream Call of Duty Mobile นะคะ วันนี้เรา คุยกันก่อนเล่นเกมนะคะ เราเจอกัน 5 ช่องทาง วันนี้นะคะ 5 ช่องทางมีอะไรนะคะ หลักๆเลยนะคะ 2 ช่องทางก็คือ YouTube แล้วก็ Twitch นะ จะมีเกมด้วยนะคะ เล่นเกมเข้าเกมนี่แหละนะคะ แต่อีก 3 ช่องทางนะคะ เราจะมาแค่ช่วงคุยกันก่อนเล่นเกมก่อนนะคะ ก็จะมี TikTok นะคะตอนนี้ แล้วก็ Facebook Fanpage นะ และวันนี้เพิ่มมาใหม่ค่ะ ต้องเพิ่มเขานะคะ นั่นก็คือ IG Instagram นั่นเองค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องจองน้องก้องจองคนแรกเลย <laughs> วันนี้นะคะ และที่ให้ พิเศษเลยนะคะพลทหาร <laughs> จะมาเล่นด้วยนะคะพลทหารมาร์ค ขอพิเศษหนึ่งที่นะคะ ถ้าจะจองหน้า stream วันนี้นะคะ ขอ2คนนะ เพราะว่ามีอยู่แล้ว2คนนะคะ ก็เดือนหน้าเขาก็จะไปทหารแล้ว ทักทายได้นะคะ ถือว่าใหม่กับ IG ด้วยตอนนี้ ยอดจองตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเต็มแล้วนะคะ เพราะว่ามีแล้ว2หน้าช่องอีก2นะคะ เดี๋ยวเราได้ลุยกันนะคะ วันนี้มาลุยกับ เจ้ามาร์คเนาะ คนที่ร่วมเล่นด้วยกันมานานหลายปีนะคะ แล้วก็อยู่ในคอนเทนต์ของแม่ลูกจอมป่วนด้วยนะคะ น้อยมากจะมีคนอื่นมาเรียกเราแม่นะ <laughs> ที่ไม่ใช่แบบแม่ลูกกันอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่ามันอบอุ่นแหละ ทีนี้เวลาเราตัด ไฟล์เกมที่เรา stream มาเนี่ย ก็เลย นึกชื่อออกแม่ลูกจอมป่วน วันนี้อาการพูดเหมือนจะแบบ อะไรนะ โบท็อกจะหมดอายุ <laughs> ของมันแล้วนะคะ วันที่30นี่ก็จะไปฉีดมาอีกนะ ก็คงจะทุเลาลงนะคะ แล้วก็ อาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายก่อนไปฉีดนะ รู้สึกว่าอาการมัน แย่หน่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็พูดแบบแปลกๆอยู่นะ ตอนนี้ 18:24 น.นะคะ ลูกชายอยู่ไหน ลูกชายอยู่ไหนอ่ะ ลูกชายอยู่ไหน ทำไมไม่มาทัก ช้าตรงไหน <laughs> ช้าตรงไหน เจ้ากล้องแบบ ยังจองก่อนที่จะภาพ stream ขึ้นมาด้วยซ้ำน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปเพจสักครู่นะคะ กับลิงก์นี่แหละ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางเพจนะคะ ถ้า ตรงคุยกันก่อนเล่นเกมเนี้ย จบไปนะคะ ก็คลิกลิงก์นะคะ ไปดูที่ YouTube แล้วก็ทวิตได้นะคะ ครบแล้วครบแล้วพงเพราะว่าวันนี้ลูกชายมาร์ค ใช่ขอจองพิเศษ เพราะว่าเขาจะไปทหารแล้ว <laughs> เขาจะมาทิ้งทวน ก็เลยต้อง รับหน้าช่อง2ที่ครับ มีอยู่แล้ว2รับหน้าช่อง2ทีนี้ก็เต็มแล้ว เพราะว่า เจ้ากล้องจองแล้วก็เจ้าแม็กจอง แล้วชื่ออะไรล่ะเจ้ามาร์กเนี่ย 18:27 น.นะคะ Say hello everybody ด้วยนะคะทุกคน <laughs> สีไทยสีเล่า <laughs> ครับ น้องกล้องเข้าเกมเด้อ แม็กเข้าเกม เจ้ามาร์กก็เข้าเกมด้วย แล้วก็ มาเลยนะคะ จำชื่อเจ้ามาร์กในเกมไม่ได้ เมื่อเบาหนาช่องในเรื่องจำบ่ได้ <laughs> ครับผม เอาเป็นว่าFacebook Fanpage IG แล้วก็ TikTok ตอนนี้นะคะ คงต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเข้าเกมต่อนะคะ ส่วนจะได้เจออีกวันไหนก็คือวันศุกร์นะคะ ที่เก่าเวลาเดิมตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้กูบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย อันนี้ก็จะปิดกล้องนะคะ เดี๋ยวมันหน่วงเนาะ